สวัสดีพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ไปซื้อของมาพี่น้อง เมื่อยฮ้อนหลาย เนื่องในงานวันเกิดแม่บ้านแล้วนะครับเนาะ วันเกิดแม่บ้านมื้อนี้ก็ได้จัดกินกับข้าวกับน้ำ ไปซื้อกับข้าวกับน้ำมาพี่น้อง ก็วันเกิดแม่บ้านกับผู้ใหญ่ซี <laughs> ไปซื้อของมาเมื่อยหลายพี่น้อง มาครับ มาเบิ่งกันว่าที่ได้หยังแหน่เนาะครับเนาะ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ ปลาสวายนะครับเนาะ แพ็ค เดี๋ยวมาแกงใส่หน่อไม้ดองนะครับเนาะ นี่เป็นเมนูบ้านๆ ของนะครับเนาะ แกงใส่หน่อไม้ส้มนะครับ แซ่บๆ ซองปลาสวายนะครับเนาะ นี่ครับ นี่หน่อไม้ดองพี่น้อง สองกระปุก <laughs> ซื้อกินแบบนี้แล้วพี่น้องเนาะ บ้านเฮามันบ่มีคืออยู่บ้านเฮานะครับเนาะ เดี๋ยวสิมาลาบเป็ดครับ ได้เป็ดมาสองตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้องครับ ขาน่องเพิ่นสองเป็ด ของนี่ครับ ก็สิมามีตับไก่มาลาบไก่นะครับ ตับไก่แล้วก็กลืนไก่นะครับเนาะ นี่ครับ สองถุงนะครับ แล้วก็แพงหลายบ้านนี้นะครับเนาะ กับข้าวกับน้ำมันขึ้นครับ ก็มีหมากแอปเปิ้ลนะครับเนาะ แอปเปิ้ลมา หลายอย่างหลายแนวอยู่ครับ ซอสแม็กกี้ น้ำมันหอย นี่ครับ นี่ก็กะหล่ำหัวเบ้อเร่อเลยพี่น้อง <laughs> กะหล่ำ นี่ครับ ก็มีหมากกอ หน่วยงามๆ พี่น้อง นี่ครับ บักกอบ้านแพงพี่น้อง บักกอ ซื้อ ซ้ำซื้อ เขาซื้อลาบมากินอยู่บ้านเขาเลย บอกครับ บักกอนะครับเนาะ ก็มีหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านอยู่เมืองนอกก็อยู่ที่ละครับ ขนมจีนแห้งสามแพ็คนะครับเนาะ เอาไว้ติดลวกกินกับตำซั่วตำหยังไปนะครับเนาะ ใส่กุ้งใส่ไป ก็หอมแดงครับเนาะ หลายอย่างหลายแนวนะพี่น้องเอ้ย ก็มีถั่ว ใบบุรพานะครับเนาะ หรือว่านี่ไว้จะมาแกงใส่ไก่ มันบ่มีบักอีตูเนาะครับเนาะ บ่มีก็ได้ถั่วพูนะครับ แล้วของกิน และไทยๆ ลาวๆ ของเนี่ยพี่น้องเอ้ย เมนูปญซีจัดมื้ออื่น กินแต่อาหารลาวๆ ของพี่น้อง กินของไทยก็บ่ ฝรั่งก็บ่แซ่บหรอกพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ผักชี สะระแหน่ งามๆ นะครับเนาะ นี่ อาแนท นี่ครับ หรือผักชีลาวบ้านเฮาพี่น้อง งามๆ เหมือนหัว เขาเจ้าปลูกได้ว่าปลูกได้งามได้ก็ได้ หอมบัวนะครับเนาะ นี่ คั่วใส่ไก่ใส่หยังแกงใส่ปลาลาบนำ ใส่ลาบใส่ก้อยนำนะครับเนาะ นี่ก็ใบจีใบเลื่อย หอมเปรย์แล้วพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ก็อย่างน้อนี่เนาะ ก็เบิ่งกันนะครับเนาะ ได้หลายอย่างหลายแนวอยู่ดอกพี่น้อง นี่ก็ตีนไก่ที่เลาะเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ตีนไก่เพิ่นเลาะออกมาเรียบร้อยแล้วครับเนาะ เหลือเท้าไก่นะครับเนาะ นี่ครับ ก็มีเสียงดังแน่นะครับเนาะ เด็กน้อยนะ <laughs> เป็นหมูบดนะครับเนาะ นี่ก็หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย นี่ก็แมงกะพรุนแห้งนะครับเนาะ นี่ไว้แต่ใส่ต้มซุปต้มหยังแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย บักนาวเขียวพี่น้อง ใบมะกรูดแช่แข็ง ตะไคร้นะครับ แล้วบักแตงยาวบ้านเฮานะครับเนาะ นี่แตงบ่ได้ปลูกกินดอกพี่น้องเอ้ย มันแพง <laughs> กี่ใบเลย งามๆเลยพี่น้อง มีแต่งามงาม นี่ก็หมูยอ นี่แหละครับ เอ้ย ไปซื้อตัวมัดนะพี่น้องเนาะ เป็นนั้นมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอกครับ ก็บ่มีหยังหลายดอก <laughs> กระเทียม แล้วก็ส้มเขียวหวานนะครับเนาะ ซื้อมาให้ลูกให้หลานกินนะครับเนาะ เนี่ยบ้านมีซีมีเด็กน้อย มีลูกมีหลานก็ นี่ของดีครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ อิโนโมโตะ <laughs> บ่แม่นว่าได้โฆษณาให้เพิ่นนะครับนะ ของซื้อกินของชีวิตประจำวันนะครับเนาะ ชีวิตประจำวันของอยู่เมืองนอกเมืองนาพี่น้องเอ้ย จังซี่แหละครับ มาหาซื้ออยู่ซื้อกิน บ่ได้ไปทางใดดอกครับเนาะ ก็เฮ็ดงานมาก็วันอาทิตย์ก็ เสาร์อาทิตย์ก็จะมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เนื่องในวันเกิดแม่บ้านนะครับเนาะ ก็จัดหน่อยจักหน่อย <laughs> นี่ครับ มากินลาบเป็ดลาบไก่เด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นนะครับเด้อ พี่ยีสีดีเสร็จ เลิกงานมามื้อแลงก็สิมาไว้เฮ็ดเตรียมไว้นะครับเนาะ วันอาทิตย์กินวันอาทิตย์กันนะครับเนาะ ก็สิมีญาติพี่น้องมาตุ้มโฮมกันหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ สังสรรค์กันจักหน่อยอยู่แล้ว <laughs> นี่ครับ โอ้ย แกงปลาสวายใส่หน่อไม้ส้มจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ อาหารบ้านๆเฮาสุดยอด ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ไห้ใส่กันพี่น้อง แซ่บ <laughs> บ่ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ พี่ยีซีก็รีวิวให้เบิ่งเท่านี้นะครับเนาะ ของว่าได้หยังได้หยังเนี่ยก็เบิดประมาณ 150 กิโลเนาะครับเนาะ เป็นเงินไทยเฮาก็สิหลายบาทเติบอยู่ ก็คิดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ 150 กิโล <laughs> ก็สิหลายบาทอยู่ดอกบ้านเฮานะครับเนาะ ก็บ่มีหยังหลายนะครับ เนื่องในวันเกิดแม่บ้านก็มารีวิวของซื้อมาเมื่อกี้นะครับเนาะ ครับ คลิปนี้พี่ซีก็สิฝากไว้เท่านี้แหละครับ ก็หอมปากหอมคอนะครับเนาะ มักก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พี่ซีนะครับเด้อ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ใจเย็นๆนะครับเนาะ สู้ๆกันไป ซอยๆกันไปนะครับเด้อ มีหยังก็ได้เนาะครับเนาะ นี่ครับ ของดีพี่น้อง แซ่บๆ หน่อไม้ดอง จัดไปพี่น้อง วันเกิดแม่บ้านก็จัดไปจักหน่อย มื้ออื่นมากินนำกันนะครับเด้อ มื้ออื่น ครับ คลิปนี้พี่ซีก็สิฝากไว้เท่านี้แหละครับ เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อไปนะครับ และขอคำว่าสวัสดีพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเนาะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เข้ามาก็ฝากไลค์กดไลค์กดหยังให้นำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปให้พี่น้องชมต่อไปนะครับนะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย